ว้า ยกแขนได้แล้วนะลูกนะ เตรียมจะก้าวไปข้างหน้าแล้วใช่ไหม อ่ายันเครือ วันนี้ยกแขนได้แล้วนะ ที่ผ่านมาแต่ขยับแต่ตัวเนาะ ทีนี้ยกแขนหนึ่งข้าง เตรียมพร้อมจะก้าวไปข้างหน้าแล้วใช่ไหมลูก ว้า ว้า ยังไปไม่ไหวใช่ไหมหนักก้นใช่ไหมลูก หืม ฮะ หนักตัวใช่ไหมแขนยังไปไม่ไหวใช่ไหมอุ้ยชอ พยายามอุ้ยชอ โอ้โอ้เหมือนหมาน้อยกำลังคุ้ยดินนะลูกนะ อู้ว้าง่วงและง่วงและทั้ง เข็ดฟันเข็ดเหงือก ง่วงด้วยใช่ไหมครับ ง่วงด้วยนะเนี่ย อุ้ยจ้า